เว้ยบ่เฮ็ดหัวมันไหลไปล่างพ่อเขาว่า
สวัสดีครับ วันนี้ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมีความรู้ ของวงการ อ่า จุดระเบิด
โอ้
ของรถมอเตอร์ไซค์ครับ
เขาขายเลขสุด เขาเอิ้นเป็นเลขสุดเจ้าเข้าใจอย่างเดียวเนี่ย
จะเป็นแบบ รถใส่รถกล่อง CDI ครับ มีกล่อง CDI
เอ้าใครจะไปหูจัก
หลักๆเลยจะมีอยู่สองแบบครับ
เอ้า
แบบที่สามอาจจะมีแล้วครับก็คือ
เลขหนึ่งหกสองอ่ะ
เป็นรุ่นหัวฉีดรุ่นใหม่ครับ แต่ผมยังความรู้ไม่ถึงครับ ผมก็มีความรู้ ทาง รถรุ่นเก่าครับ ก็คือ CDI ครับ CDI คาบูครับ ที่ความรู้ก็แน่นพอสมควรครับ ก็เลยนำมาฝาก เพื่อนๆที่ อยากรู้หรือว่าสงสัยครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้ครับ จะ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า
บ่ว่า
ทักมาทางเฟซแชทเฟซบุ๊กโดยโดยตรงครับ
ข่อยข่อย เลขข่อยนี่ข่อยเฮ็ดเอาเองข่อยขายเอาเองข่อย
สมชัยเลสซิ่งครับ
บ่ได้ส่งไผแต่ว่าซุมแม่สอนเขาเจ้าสิขายเป็นเลขธรรมดา
รูปหน้าปกเดี๋ยวรู้จักครับ
บนคือบนล่างคือล่างนะคันยังมักหกสองก็ซื้อ
วันนี้ ใครที่ดูแล้วถูกใจ
สองสองหกบนล่าง
เห็นว่ามีความรู้ดีก็
อันนี้
ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับหรือว่า Subscribe ครับ
ลงอาศัยว่าได้หลายโตนี่ หกศูนย์หก หนึ่งหกสองหกสามหกสี่นี่
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ
ออกหกแล้วเนาะเขากูเหมือน
จะได้มี ข้อมูลดีๆ คลิปดีๆ มาฝากตลอดไปครับผม
เออเพิ่นขึ้นบนกูก็ได้ทุนลอยเช้า
ก็ไม่ทำง่ายครับ เพราะว่า ทำมาแล้ว
เอา
ผมทำรถมาแล้วประมาณ
เออก็จบจบก็ซื้อกับสอน
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีครับ ก็สาม ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปครับ ประมาณไม่เกิน สามสิบ ครับ ก็มีความรู้พอสมควรครับ มีประสบการณ์มีความรู้พอสมควรก็เลยนำมาค้
โอ
วามรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมามา
อยู่อยู่
อ่า แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้
วางท่านนะ
ได้เข้าใจครับระบบไฟครับ
ผมยืนยันแล้ว
เชิญชมครับ เอาระบบแรกเลยครับ เป็นระบบ รุ่นเก่าครับ
ยืนยันแล้ว
ระบบ เอ ซี ครับ เอซี CDI
เช้านี่ไปเอามาอีกร้อยหนึ่งมาเช้านี่ประตู เออ
ก็ นี่ครับ เอ ซี CDI มันจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็น
เออตั้งมาละ
เป็นฟินคอยหรือมัดไฟล่างของ โนวา หรือว่าเวฟครับ มันจะทำมันจะเหมือนกันครับ ใกล้เคียงกัน ตัวนี้เป็น คอยสตาร์ทล่างครับ เขาถึงเรียกว่า เอ ซี ครับ จะมีคอยสตาร์ทล่างตัวใหญ่แบบนี้ครับ แล้วคอยสตาร์ทล่างตัวนี้มันจะเป็น ของถ้าเป็นของ Honda มันจะสีดำแถบแดงครับ มันจะมาเข้านี่ครับ มันจะมา เข้ากล่องครับ จะต่อมาเข้ากล่อง กล่อง CDI ครับ แล้วก็ แผงชาร์จรุ่นแผงแผงชาร์จก็จะเหมือนกันครับ ทั้งรุ่น AC DC ครับ ก็คือ การระบบชาร์จมันจะทำเหมือนกันครับ จะต่อเหมือนกัน สายแดงนี้ก็คือจะไปชาร์จแบตเตอรี่เหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็น ดี ซี ครับ ตัวนี้เป็นของมัดไฟของล่างของฟินคอยหรือว่ามัดไฟล่างของแดดหรือว่ามีโอครับ มันจะเหมือนกันครับเห็นไหมครับ มันจะไม่มีฟินคอย มันจะไม่มีคอยสตาร์ทล่างครับ มันจะใช้การจุดระเบิดไฟเข้าปลั๊กกล่องครับ โดยการแปลงมาเป็นแผงชาร์จครับ เอาสายมันจะใช้สายจากจากแบตเตอรี่ครับ เข้าไปที่กล่องครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Smash ครับ เป็นระบบ เอ ซี เป็นระบบ ดี ซี ครับ กล่อง Smash จะเป็นไฟระบบกล่อง CDI ระบบ ดี ซี ครับ จะใช้ไฟจาก
ของมาให้ก็มี
แบตเตอรี่ครับ หรือว่ามัดไฟ มัดไฟล่างแล้วชาร์จ มาเข้าแผงชาร์จ แล้วก็แปลงมาเป็นไฟแบตเตอรี่ครับ ไฟเข้ากล่องจะเป็นไฟแบตเตอรี่ครับสำหรับระบบไฟ ดี ซี ครับ
ไปได้
แต่ถ้าเป็นระบบ
ว่าจะซื้อ
เออจะจะได้ทอด
เอ ซี ครับ หรือว่าเวฟเวฟหรือว่าโนวาหรือว่ารุ่นอื่นๆครับ
เงินซื้อ
ที่ที่มีมัดไฟล่างแบบนี้ครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ
เขาก็ซื้อไว้จะโดนแล้วที่เขามาเก็บเงิน
คือเราไม่มี
เอาเงินซื้อ
แผงชาร์จนะครับมันก็จะจะสตาร์ทติดครับ โดยต่อโดยต่อ
โอ้เก็บไว้เขาละ
ต่อตัวนี้ครับ
มีซื้อไว้จะโดน
ต่อจากคอยสตาร์ทล่างตัวใหญ่นี่ครับ
เก็บเงิน
มาเข้ากล่องไฟโดยตรงเลยครับ มันก็จะสตาร์ทได้ครับ
บ่
แต่ถ้าเป็นระบบ ดี ซี
มันมาขายจะมัน
ถ้าไม่มี
จองแล้วเลย
ถ้าไม่มีแผงชาร์จครับ ที่มีสายแดงจากแผงชาร์จ สายชาร์จแบตนะครับ มันจะไม่ติดครับ จะไม่มีที่เข้าต่อ แต่ถ้าเราไม่จะติดได้โดยการเราไม่ใช้แผงชาร์จก็ได้ครับ คือใช้แบตเตอรี่เลยตรงเลยก็คือแบตขั้วบวกมาเข้าคอ่า มาเข้ากล่องได้เลยครับ มันก็จะมีไฟติดครับ
มาอยู่งำตัวเดียว
เข้าใจไหมครับ อาจจะบางคนอาจจะงงนิดนึง แต่ไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามได้ครับผม แต่ถ้าเราจะแปลงจากกล่องจาก เอ ซี ไฟ เอ ซี นะครับ ให้มาแล้วมาใช้กล่อง กล่อง ดี ซี ได้ไหมครับได้ครับอันนี้ได้ แต่ว่า เราต้อง ใช้ ไฟจาก แผงชาร์จ สีแดงนะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ครับ มาเข้าต่อมาต่อเข้ากับ กล่องไฟ ดี ซี ครับ ไฟก็จะออกครับก็จะไฟไฟ กล่องสีแดงก็จะทำงานแล้วไฟออกครับ แต่ถ้าเราจะต่อจากเนี่ย จากมัดไฟล่างหรือคอยสตาร์ทล่างเนี่ย มาต่อเข้ากล่อง ดี ซี เลยครับมันจะไม่ได้ครับไฟจะไม่ออกครับจะไม่ติดครับ มันก็มีวิธีแปลงอยู่ครับ แต่ยังจะไม่ติดครับถ้าถ้าต่อแบบนี้จะไม่ติดครับ ก็เหมือนกันครับ จากกล่อง จากกล่องเวฟกล่องโนวาเนี่ยครับจะมาต่อ เจ้าสาย ไฟจาก แผงชาร์จนะครับ ไฟแบตจากแผงชาร์จเนี่ย หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ จะมาต่อเข้า กล่อง ไฟเข้ากล่องนี้ก็เลยก็ไม่ได้ครับไม่ติดเผลอๆพังด้วยครับเผลอๆไหม้ด้วย ก็ ก็เป็นความรู้ให้ ได้รับรู้ครับว่าอย่าอย่าทำครับอย่าต่อครับเพราะว่ามันจะพังครับ อาจจะพังได้ครับหรืออาจจะไม่พังหรืออาจจะพังได้ครับแต่ผมไม่เคยต่อครับไม่รู้ว่าพังหรือเปล่าแต่ผมรู้ผมก็เลยไม่ต่อครับคือมันยังไงไฟก็ไม่มาครับ
หลายก็ซื้อมา หาเอาเงินคน
แต่ถ้า ยังไม่ใส่แบตเตอรี่ แล้วมาต่อใส่ ใส่กล่อง เอ ซี ครับ อาจจะ ไม่พังครับเพราะว่าไฟมันไม่แรงครับ คือเราสตาร์ทปั๊บ แล้วไฟมันไม่ติดแล้วไฟมันก็ไม่แรงครับมันก็เลยไม่ทำทำให้ไม่พังครับแต่ถ้าใส่แบตเตอรี่ไปแล้ว รถมีมีแบตเตอรี่ในตัวอยู่แล้วไฟนี้แบตเตอรี่มันจะมาโดยตรงเลยครับ
เงินร้อยเศร้าก็สิได้พันเดียว
ถ้ามาต่อเข้าไปปั๊บเปิดสวิตช์ปั๊บเนี่ยพังเลยนะครับ เพราะไฟมันจะแรงครับไฟไฟจากแบตเตอรี่ ก็ หวังว่าทุกคน คงเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือทักมาทางแชทโดยตรงดังที่ผม บอกไปครับผมสมชัยเรซซิ่งรูปหน้าปกเดี๋ยวรู้จักครับ ตัวนี้เป็น เวฟร้อยโนวาเทน่า หรือว่ารถรุ่นเก่าๆครับ ทุกรุ่นครับ ส่วนมากนะครับ จะเป็นระบบ เอ ซี ครับ คือมี มีมัดไฟล่างมาคอยสตาร์ทล่างครับ เพื่อที่จะไป เลี้ยงกล่องครับเลี้ยงกล่องไฟครับทำให้มีทำให้กล่องไฟสตาร์ท เวลาสตาร์ทมีไฟ ออกหัวเทียนครับ แต่ถ้า รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยครับจะเป็นระบบ ดี ซี ครับ มัดไฟล่าง คอยสตาร์ทล่างจะไม่มีครับ จะมีแต่มัดไฟ มาชาร์จเข้า แผงชาร์จโดยตรง แล้วก็ ไฟ จาก แบตเตอรี่ครับที่ชอบไปชาร์จแบตเตอรี่ครับ มาจะมาต่อเข้ากล่องที่เป็นกล่อง ดี ซี ครับ ถึงจะทำงานได้ครับ ถึงไม่มีมัดไฟ เอ่อไม่ไม่มีถึงไม่มีแผงชาร์จ ระบบไฟ ดี ซี ก็จะติดจะติดได้ครับ เพราะว่า เราจะใช้ไฟจาก แบตเตอรี่ได้ครับ ใช้แบตเตอรี่ปั๊บก็จะ ระบบไฟก็จะทำงาน ทำให้เครื่องติดได้ครับ พูดอีกอย่างก็คือยิงแบตครับ ภาษาภาษาช่างหรือภาษา วัยรุ่น ทั่วไปหรือภาษารถแข่งช่างรถแข่งครับ ก็คือ ยิงแบตครับ ไม่ไม่ใส่แผงชาร์จครับ เพราะว่า ถ้าเป็นรถแข่งก็จะไม่มีไฟหน้าครับ ส่วนมาก จะถอดไฟหน้าออก จะไม่ต่อไฟหน้า จะต่อเฉพาะระบบสตาร์ทก็คือ ยิงแบตครับ คือไม่ใส่ แผงชาร์จครับ แต่ถ้าเป็น ระบบ เอ ซี ต้องมีมัดไฟล่างครับ ไฟถึงจะติดครับ กล่องไฟถึงจะทำงานได้ครับ คลิปต่อไปก็จะมีวิธีการ สอนวิธีการ แปลงกล่องไฟครับ คือ จะเอากล่อง กล่องยี่ห้ออะไรตัวไหนไปใส่ ไปแปลงใส่ตัวไหนก็ได้ครับ อันนี้เป็นความรู้ ถือว่าลึกครับ แต่ก็ทำได้ครับ ผมก็ทำมาหลายคันนะครับ ใครอยากรู้ก็ เชิญติดตามไว้ครับผม เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะลงให้ดูครับว่าเวลาแปลงกล่องไฟ จากยี่ห้อหนึ่งไปยี่ห้อหนึ่งเนี่ย เขาทำกันยังไงครับ ดูให้เป็นตัวอย่างก่อนครับ ตัวอย่างเลยครับ ใหม่ๆเลยครับ ไม่ใช่ใหม่ทำนานนะครับ ตัวนี้คันนี้เป็นรถสเต็ปครับ ซูซูกิสเต็ป กล่องไฟพังครับ กล่องไฟเสีย แต่ผม แปลงใส่กล่องสมาร์ทครับ นี่ครับกล่องสมาร์ทมันก็มีวิธีแปลงอยู่ครับ คือคือถ้าจะแปลงใส่เลยตรงๆเลยไม่ได้ครับ มันจะมีวิธีแปลงอยู่ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เด็ดกว่านั้นก็คือสเต็ปคันนี้ผมเคยแปลงใส่กล่องกล่องไฟแดชมาแล้วครับ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่ไม่แตกต่างจากกล่องเดิมครับ ถ้าเราทำได้ครับ ถ้าเราถ้าเราทำให้มันตรงให้มันได้ครับ เรามีวิธีทำครับ อยากรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม เดี๋ยวจะ บอกให้ครับ จะสอนให้